สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ คือเรื่องของอบจ หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราจะดูกันว่าโครงสร้างบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยอิงจากพรบอบจ ปี 2540 เป็นหลักเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ กฎหมายฉบับนี้สำคัญมากนะคะ เพราะเป็นเหมือนตัวกำหนดกติกาหลักของอบจทั่วประเทศเลย คือก่อนหน้านี้อาจจะมีกฎหมายย่อยๆ หลายตัว พรบนี้ก็เข้ามาทำให้มันเป็นระบบมากขึ้น ทันสมัยขึ้นค่ะ
โอเคครับ งั้นเริ่มกันที่โครงสร้างพื้นฐานก่อนเลยนะครับทุกจังหวัดต้องมีอบจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุกจังหวัดเลย กฎหมายกำหนดให้อบจมีสถานะเป็นนิติบุคคล
นิติบุคคล อ๋อ หมายถึงมีตัวตนตามกฎหมายทำสัญญาอะไรเองได้แบบนั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนบริษัทหรือองค์กรเอกชนเลย แต่อบจเป็นหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นนะคะ
ครับ แล้วโครงสร้างหลักๆล่ะครับ เห็นว่ามีสองส่วน
ใช่ค่ะ แบ่งชัดเจนเลย คือมีสภาอบจ อันนี้ทำหน้าที่ค่อยๆ ฝ่ายนิติบัญญัติ กับอีกส่วนคือนายกอบจ เป็นฝ่ายบริหารค่ะ อันนั้นเลยค่ะ เป็นหลักการแบ่งอำนาจเพื่อให้มีการตรวจสอบถ่วงดุลกันค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาดูฝั่งสภาอบจกันก่อน สมาชิกสภาหรือสอบจที่เราเรียกกันเนี่ย มายังไงครับ
สอบจ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเลยค่ะ ประชาชนในจังหวัดเป็นคนเลือกเข้ามา
เลือกตั้งโดยตรงเลย แล้วจำนวนสอบจแต่ละจังหวัดเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรในจังหวัดนั้นๆ อย่างจังหวัดเล็กๆ ประชากรไม่ถึง 500,000 ก็อาจจะมี 24 คน แต่ถ้าจังหวัดใหญ่มาก ประชากรเกิน 2 ล้านคน ก็อาจจะมีได้ถึง 48 คนเลยค่ะ
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อให้สะท้อนเสียงประชาชนได้ดีที่สุดสินะครับ
ใช่ค่ะ หลักการเป็นแบบนั้น
แล้ววาระของสอบจล่ะครับ อยู่นานแค่ไหน
วาระปกติคือ 4 ปีค่ะ นับจากวันเลือกตั้ง
4 ปี แล้วถ้าจะพ้นตำแหน่งก่อน 4 ปีมีกรณีไหนบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างนะคะ เช่นครบวาระตาย ลาออก อันนี้ก็ปกติ แต่ที่น่าสนใจคือ อาจจะพ้นเพราะขาดประชุมสภาบ่อยๆ โดยไม่มีเหตุผล หรือว่าไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับสัญญาที่อบจทำ หรือแม้กระทั่งถูกประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ลงคะแนนเสียงถอดถอนออกไปเลยก็ได้ค่ะ
โห มีถอดถอนโดยประชาชนด้วย เข้มข้นเหมือนกันนะครับ แสดงว่าต้องรับผิดชอบต่อคนเลือกพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ เป็นนกลไกสำคัญเลย
แล้วในสภาเองเนี่ยเขาทำงานกันยังไงครับ มีประธาน มีรองประธานไหม
มีค่ะ สภาจะเลือกสอบจด้วยกันเองนี่แหละ ขึ้นมาเป็นประธานสภาหนึ่งคน แล้วก็รองประธานอีกสองคน คอยทำหน้าที่ควบคุมการประชุม การประชุมก็ต้องมีสมาชิกมาอย่างน้อยกึ่งหนึ่งถึงจะครบองค์ประชุม
แล้วเวลาตัดสินใจล่ะครับ
ใช้เสียงข้างมากเป็นหลักค่ะ แล้วสภาก็ยังตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ ขึ้นมาช่วยพิจารณาเรื่องเฉพาะทางได้ด้วย
อ๋อ มีคณะกรรมการย่อยๆ ได้ด้วย แล้วสอบจทั่วไปทำอะไรได้อีกบ้างครับ นอกจากลงมติ
อีกอย่างที่สำคัญคือ สอบจมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามนายกอบจได้ค่ะหรือการบริหารงานของนายกอบจ ก็เป็นเครื่องมือที่สอบจใช้ตรวจสอบฝ่ายบริหารนั่นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารโดยตรง ทีนี้ย้ายมาดูอีกฝั่งบ้าง นายกอบจ อันนี้คือหัวหน้าฝ่ายบริหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเบอร์หนึ่งของฝ่ายบริหาร
แล้วนายกอบจมาจากไหนครับ เลือกตั้งเหมือนกัน
มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในจังหวัดเหมือนกันค่ะ วาระก็ 4 ปีเท่ากับสอบจ
อ้าว เลือกตั้งโดยตรงเหมือนกันเลย แล้วมีจำกัดวาระไหมครับ เป็นได้กี่ครั้ง
มีจำกัดค่ะ กฎหมายกำหนดว่าดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกิน 2 วาระ
อ๋อสองวาระแล้วก็ต้องเว้นวรรคไปก่อน
ใช่ค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้มีคนใหม่ๆเข้ามาบ้าง คุณสมบัติคนที่จะสมัครก็ค่อนข้างออกเข้มงวดนะคะ ต้องอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี ต้องจบปตรีเป็นอย่างน้อย หรือถ้าไม่จบปตรีก็ต้องเคยมีประสบการณ์การเมืองมาก่อน เช่นเป็นสส สว หรือผู้บริหารท้องถิ่นอื่นๆนะคะ
ครับครับกำหนดไว้ละเอียดเลย แล้วอำนาจหน้าที่หลักๆ ของนายกอบจนี่ทำอะไรบ้างครับ
โอ้โห กว้างขวางมากค่ะ คือกำหนดนโยบายเลยว่าจะพัฒนาจังหวัดไปทางไหน บริหารราชการทั้งหมดของอบจ สั่งการอนุญาต อนุมัติโครงการต่างๆ แล้วก็ยังแต่งตั้งถอดถอนรองนายกอบจได้ด้วย ซึ่งจำนวนรองนายกก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของจังหวัด หรือจำนวนสอบจนะคะ รวมถึงตั้งเลขานุการที่ปรึกษาวางระเบียบภายในต่างๆ
เรียกได้ว่าเป็นผู้กุมอำนาจบริหารทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีขั้นตอนนะคะ ก่อนจะเริ่มทำงานเนี่ย นายกอบจต้องแถลงนโยบายต่อสภาอบจให้รับทราบก่อน
ต้องแถลงนโยบายก่อน แล้วสภาต้องลงมติเห็นชอบไหมครับ
ไม่ต้องลงมติค่ะ แค่แถลงให้รับทราบเฉยๆ
อ๋อ โอเคครับ แล้วการพ้นตำแหน่งของนายกล่ะครับ มีสาเหตุคล้ายๆสอบจไหมครับ
คล้ายๆกันมากค่ะ ก็มีครบวาระ ตาย ลาออก ขาดคุณสมบัติ หรือถูกศาลสั่งจำคุก แล้วก็มีกรณีถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งให้ออก หรือถูกประชาชนลงมติถอดถอนได้เหมือนกันค่ะ
มีถอดถอนโดยประชาชนได้เหมือนกันเลยทั้งสอบจและนายก
ใช่ค่ะ แล้วถ้าตำแหน่งนายกว่างลงกระทันหันเนี่ย คนที่จะมารักษาการชั่วคราวคือปลัดอบจค่ะ ซึ่งเป็นข้าราชการประจำสูงสุด
อ๋อ ให้ปลัดอบจรักษาการไปก่อน จนกว่าจะเลือกตั้งใหม่ได้
ถูกต้องค่ะ ทำหน้าที่เท่าที่จำเป็นไปก่อน โดยรวมแล้วนะคะ กฎหมายอบจฉบับนี้ก็วางโครงสร้างที่ค่อนข้างชัดเจน คือให้มีทั้งฝ่ายสภาที่มาจากเลือกตั้งคอยตรวจสอบออกกฎเกณฑ์ แล้วก็มีฝ่ายบริหารคือนายกอบจที่ก็มาจากเลือกตั้งเหมือนกัน ทำหน้าที่บริหารจัดการให้เกิดผล ทั้งหมดก็เพื่อให้การบริหารจังหวัดสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่จริง ๆ ภายใต้กรอบกฎหมายค่ะ
ครับพอฟังแบบนี้แล้วก็น่าสนใจนะครับ การที่ทั้งสอบจและนายกอบจต่างก็มาจากฐานเสียงเดียวกัน คือประชาชนเลือกมาโดยตรงทั้งคู่ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย การทำงานร่วมกันหรือเวลาที่มีความเห็นไม่ตรงกัน ความขัดแย้งต่างๆเนี่ยเขาจะจัดการกันยังไง เพื่อให้สุดท้ายแล้วการพัฒนาจังหวัดมันเดินหน้าไปได้จริง ๆ แล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด อันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราลองเก็บไปคิดกันต่อดูได้นะครับ